大家好สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนตัวเลขภาษาจีนกันนะคะ 汉语数字 汉语数字 ไปดูกันได้เลยค่ะ 一 一 หนึ่ง สัญลักษณ์ภาษามือของคนจีนก็เลขหนึ่งก็จะชูขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะคะ 二二สอง สัญลักษณ์มือก็จะชูขึ้นมาสองนิ้วนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วกลาง 三三 สาม สัญสัญลักษณ์มือก็จะชูขึ้นมาสามนิ้วนะคะ ชี้กลางแล้วก็นาง 四四 สี่ สัญลักษณ์มือก็จะชูขึ้นมาสี่นิ้วนะคะ เพิ่มนิ้วก้อยขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้ว รวมเป็นสี่นิ้วนะคะ อู อู ห้า เราจะแบมือออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ห้านิ้วคือสัญลักษณ์เลขห้าของคนจีนนะคะ ลิ่ว ลิ่ว หก สัญลักษณ์มือก็คือชูแค่นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนะคะ สามนิ้วที่เหลือหุบไว้ ก็คือภาษามือของคนจีนก็คือเลขหกนะคะ ลิ่ว ชี ชี เจ็ด สัญลักษณ์นะคะก็คือเอานิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง มาชนกันนะคะ ตามในรูปเลยค่ะ ปา ปา แปด สัญลักษณ์ก็คือเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้กลางขึ้นมานะคะ เหมือนเครื่องหมายถูกต้องนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเลขแปดของภาษาจีนนะคะ จิ๋ว จิ๋ว เก้า สัญลักษณ์ก็คือชูนิ้วชี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็งอนิ้วชี้ลงเล็กน้อย ก็จะเป็นสัญลักษณ์เลขเก้าของภาษาจีนนะคะ 十十สิบ สัญลักษณ์มือก็คือใช้มือสอง สองข้างนะคะ ชูแค่นิ้วชี้อย่างละหนึ่งข้าง แล้วก็มาประกบกันให้เป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขสิบของภาษาจีนค่ะ ฉือนั่นเองนะคะ ป่าย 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 ร้อย หนึ่งร้อย เชียน เชียน พัน ว่าน ว่าน หมื่น ต่อไปเรามาฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนที่เราได้เรียนมาก่อนหน้าตัวเลขก่อนหน้านะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ สิบห้า สิบห้า ภาษาจีนจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนคิด สิบห้า ภาษาจีนจะพูดว่าอย่างไร ให้นักเรียนคิดนะคะ ก่อนที่จะเฉลย สิบห้า ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ สิบห้า ภาษาจีนจะพูดว่า ฉืออู่ ฉืออู่ ก็คือเอาเลขสิบ ฉือกับห้ามามารวมกันนะคะ ก็จะเป็นฉืออู่ ก็คือสิบห้านั่นเองนะคะ ต่อไป ยี่สิบ ยี่สิบ ภาษาจีนจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ยี่สิบ ให้นักเรียนคิดแป๊บหนึ่ง ยี่สิบ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ยี่สิบ ภาษาจีนจะพูดว่า 二十二十 ก็คือเลขสองกับเลขสิบมารวมกันนะคะ เป็นยี่สิบ 二十เออก็คือเลขสอง ฉือก็คือสิบนะคะ รวมกันเป็น จะอ่านเป็น 二十 ก็คือยี่สิบนั่นเองนะคะ ข้อต่อไป ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ภาษาจีนจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนคิด เดี๋ยวเราค่อยไปดูเฉลยพร้อมกัน ยี่สิบแปด ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงนะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ 二十八二十八 ก็คือยี่สิบแปดนะคะ ตรงตัวเลย เออก็คือเลขสองใช่ไหมคะ ฉือก็คือสิบ ปาก็คือแปด 二十八 ก็คือยี่สิบแปดนั่นเองนะคะ ไปดูข้อต่อไป หกสิบสาม หกสิบสาม ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงนะคะ ให้นักเรียนลองคิดดูสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปดูเฉลยนะคะ หกสิบสาม หก ภาษาจีนพูดว่ายังไงนะ เลขสาม ภาษาจีนพูดว่ายังไงนะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ หกสิบสาม จะพูดว่า ลิ่วฉือซาน ลิ่วฉือซาน หกสิบสาม ตรงตัวเลยนะคะ ภาษาจีนก็จะพูดเหมือนภาษาไทยเลย ก็คือ ริ้วคือเลขหก ฉือคือสิบ ซานคือเลขสามนะคะ รวมเป็น ลิ่วฉือซาน หกสิบสาม นั่นเองค่ะ ข้อต่อไป สี่ร้อย สี่ร้อย ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ป่ายเมื่อกี้นะคะ คือหลักร้อยนะคะ ที่เราเรียนไปป่าย แล้วถ้าสี่ร้อยเราจะพูดว่ายังไงนะ ให้นักเรียนคิดก่อนนะคะ ค่อยไปเฉลย สี่ร้อย ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงนะ ป่ายหลักร้อยเมื่อกี้ละ สี่ร้อยจะพูดว่ายังไงนะ ไปดูเฉลยกันได้เลยค่ะ ซื่อป่าย ซื่อป่าย ก็คือสี่ร้อยนั่นเองนะคะ เพียงแค่เอาเลขสี่มาไว้ข้างหน้าป่าย ก็จะเป็นสี่ร้อยก็เป็นซื่อป่าย ซื่อป่าย ร้อยแปดสิบ ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ให้นักเรียนคิดเสียงอี้เสียง ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดออกไหม หนึ่งร้อยแปดสิบ ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงนะ เมื่อกี้หลักร้อยก็คือป่ายนะคะ หลักร้อยก็คือป่าย ไปดูเฉลยกัน 一百八十一百八十หนึ่งร้อยแปดสิบ อีก็คือเลขหนึ่ง ป่ายก็คือร้อย ปาก็คือเลขแปด ฉือก็คือสิบใช่ไหมคะ อีป่ายปาฉือก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงตัวไหมคะ ตรงตัว อ่า ไปดูข้อต่อไป อ่ะ หมดแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ คำ ไอตัวเลขข้างหน้าแล้วก็ลองมาฝึกผสม ลองมาฝึกพูดผสมให้ ให้เป็นเลขหลักสิบ หลักร้อย หลักพันดูนะคะว่าเราจะสามารถทำได้ไหม แต่อันดับแรกคือให้นักเรียนไปจำตัวเลขในหลักหน่วยให้ได้ก่อนนะคะ เลขหนึ่งถึงเลขสิบภาษาจีนพูดว่ายังไงให้นักเรียนไปจำให้ได้ก่อน จากนั้นนักเรียนก็จะสามารถพูดเป็น เป็นตัวเลขภาษาจีนได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ